เอ้าฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเรากันอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองวันนี้ผมจะนำมาเล่นเกมในแบบที่มีชื่อว่า The In เออใช่เอาใหม่ The In หลอน3นั่นเองเย้วันนี้ผมจะมาผจญภัยใน In หลอน3นั่นเอง In the ชาติเถอะอย่าพูดมาเลยนะ เอาละเรามาดูสิว่ามันจะเกม แบบนี้มันจะหลอนที่เนี่ยแค่ไหน <coughs> ไปดูกันเลย บางการระบบไปดูกันเลย ปึ๊บไปไม่ต้องรอปึ๊บ ลอฟทอใช่ไหมอ๋อเออใช่โอเค โอ้ got it แล้วเปิดไฟไม่ได้หรอ อ๋อ ลืมกด แหมดีจังเลยโอ้ อุ้ย เจ็บโอเคเราก็ไปกันเลย เฮ้ยตื้อตื้อตื้อ ตื้อตาลาลาตื้อบัมบัมบัม โอเคเราชอบถึงเราไปกันต่อดีกว่า โอเค ไปกันเลยอึ๊บโอเค เป็นชื่อแมทอินเดอะ3ก็หล่อดีนะโอ้ใน ป่านี้มันหล่อจริงๆฉันหล่อมากๆโอเคเราจะไปดู โอ้ ป่าก็เงียบกริบเลยเอ้ย อุ้ย ขอแค่เนี้ยมันก็จอดน้องคิดสมัยนะ ยังอันนี้ยังรู้จักจากพี่น้อยไปถ้าเคยผ่านมาจะเจอกับแบบนี้เมื่อเพราะว่าเป็นเกม Mini World ที่ไม่น่ากลัวที่สุดเลย จริงๆจริงๆพี่ไม่กลัวเลยอ่ะเธอเดี๋ยวใครดูอ่ะพี่ ถ้าพี่พูดโกหกแล้วพี่จะ ถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่กลัวอ่ะพี่จะให้ดูเลย จงปีนออกไปทางหน้าต่าง อ๋อด้านหลังของเจ้าสาว โอเคเว้ยเสียงอะไรวะ ไม่มั้งอือฮึโอเคลงไปใช่ไหมโอเค เฮ้ย <coughs> โอเค เทว่าเขาแบบอุ้ย โห จะวาบดีๆก็วาบไม่ได้เลย ไม่ อะไร โหโห เดี๋ยว โอเค โอเคอ่ะ ไม่ก็อาจจะสร้าง แม่กา ว่าแต่ว่าก็ดีนะโอ้โอ้หลอน แหม แทนที่จะตกใจไม่ตกใจแล้ว รอบที่สองไม่ตกใจแล้วโอเคไม่ตกใจเลย แทนที่จะ เฮ้อ ไม่ตกใจเลยตอนเนี้ยโอเคไปกันต่อดีกว่า เอ้ย โอเคแล้วต่อนี่มันบ้านไหนเนี่ยนี่มันบ้านไหน อันนี้แหละอ๋อไม่ใช่ อะไร นี่ดูสิอ๋อสวิตโอเคสวิตได้แล้ว แล้วเป็นไงต่อขึ้นบันไดแล้วก็โอ้โห ประตูข้างหน้าเอ้ยจึ๊บ โอเค โอเคแล้วก็ไปกันเลยเอ้ยเอ้ย เจ็บเลย เคิร์นเอ้ย เอ้ย แค่กันเรื่องเกมผักเหมือนคลายปากหัว ครับเฮ้ย โอเค เอ๊ะจึ๊ดอ้าว หวนไหม จึ๊ด โอเคไม่ ดูสามทีสามทีเอ้ยไม่ได้โอเคเราไปกันต่อไปเรื่อยๆที่ ขี้เกียจอยากเจอเหนื่อย โอ้ยเปิดเปิดเปิด โอ้โหเสียงเพลงมาละเสียงเอฟเฟกต์น่ากลัวโอเค อ๋อฮะโอเค อ๋อโอเคเรารู้แล้วล่ะโอเคเรา คือแบบว่า สวิตช์ต้องหาสวิตช์ใช่ไหมแล้วก็ไปวางบล็อกสีทองแต่ถ้าไปวางที่จุดที่อื่นคือจะไม่ดำเนินอะไรเลย กับเนื้อเรื่องอีกเลยนั่นแหละ ก็ตามนั้นแหละเนาะโอเคไป แต่สวิตช์ที่ไหนวะ เฮ้ยไม่นั่นนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เจอแล้ว easy แล้ว easy แล้วโห มันแน่แหละ พี่ว่าจะไปเร็วๆนั่นน่ะ โอเคไปกันต่อ โอเค yes เฮ้ย อย่างนั้นก็ดี ไปเลย แต่แล้วไม่กดจะ อุ้ย <laughs> เกมไม่หันไม่ทัน ก็เลยไม่รู้ว่าน่ากลัวขนาดไหนปะ จงหาซื้อให้เพื่อนนำไปเปิดประตูใหญ่โอเคแล้วอยู่ไหนวะ ขึ้นในบ้านศาลาสิ <laughs> นี่มันคริสต์มาสใช่ไหมเพื่อนโอ้นึกถึงเพลงเลย Tinker Bell Tinker Bell Tinker โอ้ Bell นั่นนั่นละนั่นนั่นละดูดิมีต้นคริสต์มาสด้วยโหน่ารักเชียว โหน่ารักเชียวมาก สวิต สวิต สวิตไม่บีเอ๊ะไปอยู่ไหน ไหนดูสิ อยู่ไหนโอ๊ย อะไรอ่ะเอ้ยกล่องสีแดงๆนั่น ต้องเป็นอันนั้นแน่เลย ดูสิ อ้าว สวิตช์อยู่บนรถ รู้อย่างนี้ไม่ต้องหาในบ้านแล้วครับเอ้ย โอเคแล้วก็ไปเปิดสวิตช์สินะ จะเกลียดมันอยู่ในความมืดจริงๆเลย นั่นก็ไปต่อดีกว่า โอ้ยไม่รู้ว่าอยากร้องเพลงอะไรดี เพลงนึกไม่ออก ก็เลย เล่นเล่นตามไปนั่นแหละ โอ้โหต้นไม้สูงอยากสร้างบ้านใหญ่ๆตรงนี้แหละพี่ชอบมากที่สุดไฟฝันว่าอยากสร้างบ้านในตรงข้างบนสูงสุด เป็นอากาศที่ดีที่สุดเลยโอ้อะไรอ่ะรู้มียันด้วย โอ้ยว้าไปเลยโอ้ว้าเฉยเลย โหว้าวมีเลือดด้วยว้าว เริ่มละ แม่ easy ไปดีกว่าว้าย โอเคพระจันทร์เริ่มละ save โอเค <coughs> โอเค <coughs> แค่นี้เหรอไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวว้ายฮ่าฮ่าเฮ้ไป โอ้ย เซ็งละ มันไกลจังวะโอ้ยมันไกลวะขอดูเดี๋ยว เหนื่อยสิ โห ต่อไปตรงโน้นอีกโอ้ยให้ตายเถอะจะต้องเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย เธอหยิบมา อ่ะหยิบ ได้รับมีดแหละโอเค มีดทำอะไรอ่ะ มีดไว้ทำอะไร ไว้ตีหัวเหรอ ตีคนตีสัตว์ตีแมวตีไก่ตีกอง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 กระดิ่งกิ้งกิ้งกองกองกองงอยกองกองกองมันทุยไปโอ้ยไปกันเลยโอเควับ เอาตรงๆนะ มันจะว่าดีๆไม่ได้หรือไงว่าตกลงมาเจ็บเลย ฮะโอ้โห เฮ้ย นี่หรอ ไม่มีเพลงเลยโอ้โห โอ้โห นี่แสดงว่าบอส ตัวแรกใช่ไหม มาเลยโท โหดมาสโคเหรอตัวแดงเลยมาจะมาสโค นี่ นี่นี่นะ นี่โอ้ไม่ดีละถอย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  นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละมาดิมาดิ มาดิ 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 มาดิตีเลย เอ้ยถอยถอย อืม อืมอืมอุ้ยอืม อืม ตาย ตายตายตายซะ ตายซะ ตายซะ ตาย ตายจะได้ไหม โอเคเราตายเองเฉย โอเคไปกันต่อ อ้าวตายแล้วเย่เดี๋ยวตัวต่อไปอะไรนี่เดี๋ยว อ้าว ไม่เปิดหรอ โอ้ ผมไม่เอะชื่อเห็น นี่แหละโอเคไม่เห็นโอเคไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น นี่แหละโอ้ยไม่ดีละ นี่แหละ เอ๊ะ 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 โอ้ yes ตายสักที เคมีพังไอ้ตายเถอะ โอ้ที่วัด ยอดมาก โอเคไปที่วัด แม่ให้ตาย วัดดีครับคุณเป็นใครคุณสงัง จงหาของทั้งสองอย่างมาข้าจะมีตีจะตีมีดเล่มใหม่สองโหตัวฉันชัดๆเลยนี่หว่าโหนี่มันตัวฉันนี่ เดี๋ยว ลองสอง โอ้